อ่าก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะกับผมอาจารย์กิตนะคำนวณนะวันนี้นะก็จะมาแบ่งปันเนาะเป็นสูตรหลักสิบนะครับผมหลักสิบล่างนะผมนะซึ่งสูตรนี้เนี่ยเอ่อผมได้นำมาแก้นะทุกท่านนะผมได้นำมาทำมาแก้ใหม่นะผมเพราะว่าเห็นยังเดินดีอยู่นะผมนะก็สถิติเนี่ยหกงวดนะเห็นยังเดินดีอยู่ผมก็เลยจับมาแก้ให้นะทุกท่านนะอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูแล้วก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะสำหรับท่านใดที่ชอบนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้คำนวณเนาะไปคำนวณไปพร้อมกันเลยสำหรับสูตรนี้นะครับก็สูตรสูตรนี้เนี่ยงวดที่แล้วนี่หลุดไปเนี่ยผมได้นำกลับมาแก้ใหม่นะครับก็แล้วก็เดี๋ยวผมจะจับสูตรนี้เนี่ยเดี๋ยวไปชนให้กับ สูตรหลักหน่วยนะผมนะก็จะได้เป็น สองตัวล่างตรงๆนะครับสองตัวล่างตรงๆเนาะสูตรหน่วยหลักหน่วยที่ทำให้แล้วนะทุกท่านนะอ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามพร้อมกระดิ่งไว้ด้วยนะว่านะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกท่านนะโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยววิธีคำนวณนะครับนะเดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นสูตรสิบล่างนะครับ สิบล่างนะทุกท่านนะสิบล่างนะครับผมก็ใช้เอ่อหลักแสนนะผมนะ ใช้เป็นหลักแสนนะผมนะบวกกับหลัก หลักหน่วยบนเออเออหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะผมนะหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับอ่าตามนี้นะนะเดี๋ยวผมขอขีดไว้ก่อนแล้วกันนะผมนะอ่าจะได้ไม่ลืมนะครับผม นะครับ อ่าโอเคนะครับผม สักครู่นะครับผมขอขีดไว้ก่อนนะ จะได้ไม่งงนะครับผมนะทั้งทั้งผู้ชมแล้วก็ผมด้วยนะครับ อ่าโอเคนะฮะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมารับชมรับฟังพร้อมๆกันนะฮะ ก็สำหรับสูตรแรกนะผมนะตรงนี้เราใช้เป็นเก้าเนาะทุกท่านเนาะ เก้านะครับที่นำมาบวกหนึ่งนะครับ ถัดมาบวกแปดนะครับแล้วก็บวกหนึ่งนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับเก้าบวกหนึ่งเนี่ยได้เป็นสิบนะสิบบวกแปดได้เป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้เป็นสิบเก้านะผลลัพธ์ที่ได้เนาะอ่ะเราใช้นะครับผมเลขเก้านะที่นำมาวางไว้เลยนะทุกท่านเราใช้เลขเก้านำมาวางไว้เลยเก้าบวกด้วยสองคงที่ได้เป็นสิบเอ็ดนะครับ อ่า แล้วก็เอ่อ หนึ่งบวกด้วยสองคงที่เนี่ยได้เป็นสิบสามนะครับผมนะ โอเคนะครับ สองบวกสองนะครับผมนะก็งวดแรกเนี่ยก็เข้าไปเป็นเก้านะครับ แปดนะครับผมนะถ้าสูตรนี้เนี่ยนะครับก็ถ้างวดหน้าหลุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่เอาแล้วนะครับ นะถ้าหลุดเนี่ยผมจะไม่เอานะฮะ จะไม่เอาแล้วเพราะว่าแก้หลายทีมก็ไม่เข้าเลยก็มีนะครับผม ก็พยายามหาสูตรที่เข้าดีๆดีกว่าเนาะ อันนี้ก็นำมาแก้ใหม่นะครับบอกไว้เนาะบอกไว้อันไหนที่ทำอะไรนะครับจะได้บอกไว้นะ ไม่ต้องมานั่งโกหกกันนะครับว่า เข้ามาแล้วเป็นสิบ สิบ ยี่สิบงวดนะครับอันไหนที่เข้าเราก็บอกว่าเข้านะอันไหนที่ไม่เข้าอันไหนที่หลุดเราก็จะบอกว่าหลุดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับงวดที่สองนะเราใช้เป็นเก้านะครับผมนะที่นำมาบวกเจ็ดนะฮะ บวกด้วยแปดนะครับผมทุกท่านและบวกด้วยหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคนะเก้าบวกหนึ่งนะครับได้เป็นสิบ สิบบวกเจ็ดได้เป็นเอ่อ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกด้วยห้าเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นยี่สิบห้าเนาะเนาะ ยี่สิบห้านะครับผมเราใช้เลขห้ามาวางนะครับห้าบวกสองคงที่ได้เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองคงที่ได้เป็นเจ็ด แปดเป็นเก้านะครับงวดนี้นี่ออกเป็นตรงนี้นะครับผมนะเป็นห้านะครับ ห้าเจ็ดนะครับผมห้าเจ็ดงวดนี้นี่เข้าไปสองตัวเลยนะครับ เข้าไปสองตัวเลยนะผมหลักหน่วยก็เข้านะครับผมนะเป็นห้าเจ็ดนะห้าเจ็ดก็เข้าหลักหน่วยก็เข้าหลักสิบก็เข้านะครับผม ถัดมางวดที่สามนะครับผมแล้วเราใช้เป็นสองนะครับผมนะที่นำมาบวกกับสามนะครับเอ่อและนำมาบวกกับเจ็ดถัดมาบวกกับหนึ่งนะครับผมโอเคเอ่อสองบวกสามเนี่ยได้เป็นห้านะห้าบวกเจ็ดได้เป็น สิบสองนะสิบสองบวกหนึ่งก็ได้เป็นสิบสามนะผลลัพธ์ที่ได้เนาะสิบสามนะครับเราใช้เป็นสามนะครับผมที่นำมาวางไว้เลยนะครับสามบวกด้วยสองคงที่ได้เป็นห้านะครับเอ่อห้าบวกด้วยสองคงที่ได้เป็นเจ็ดเนาะทุกท่านเนาะงวดนี้เนี่ยออกเป็นห้านะครับ ห้าเก้านะครับผมนะก็หลักสิบนะครับผมนะที่ นี่นะครับ ที่เราตามหาอยู่นะผมนะเป็นเลขห้านะผมก็เข้าไปนะฮะ ถัดมานะครับผมงวดที่สี่นะครับงวดที่สี่เราใช้เป็นแปดนะครับผมนะบวกด้วยสามนะครับผมนะบวกด้วยเก้านะครับแล้วก็นำมาบวกด้วยหนึ่งนะฮะโอเคนะครับผม เอ่อเป็นสิบ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบสาม ก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะยี่สิบเอ็ดนะ ดึงมาเลยทุกท่านดึงเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้เป็นสามนะครับสามบวกด้วยสองคงที่ได้เป็นห้านะครับงวดนี้นี่ออกเป็นสามนะครับ สามแปดนะครับผมก็เข้าไปนะผมนับเป็นเลขสามนะครับสำหรับหลักสิบถัดมางวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าเราใช้เป็นนะครับ เป็นสองบวกด้วยหนึ่งนะครับ <coughs> บวกด้วยแปดนะครับผมนะแล้วก็นำมาบวกด้วยหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ สองบวกแปดก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นเอ่อสิบสองเนาะสิบสองเราใช้เลขสองนะครับผมทุกท่าน เลขสองจับมาวางไว้เลยสองบวกสองคงที่ได้เป็นเอ่อสี่เนาะสี่บวกสองคงที่ได้เป็นหกงวดนี้เนี่ยออกเป็นสี่ศูนย์นะครับ งวดนี้นี่ออกเป็นสี่ศูนย์นะ สี่ศูนย์นะผมนะที่เข้าไปเนาะหลักสิบนะครับผมนะถัดมานะครับถัดมาก็เป็นงวดที่แล้วนะเป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมนะเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผมตรงนี้นะฮะอ่าอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะตรงนี้เราใช้เป็นห้านะครับผมนะห้าบวกด้วยสี่นะครับบวกด้วยศูนย์นะฮะและบวกด้วยหนึ่งนะครับผมโอเคเอ่อสี่บวกหนึ่งนะได้เป็นห้า ห้าบวกห้าได้เป็นสิบนะครับผม เนาะ เนาะเนาะเนาะทุกท่านเนาะ <laughs> เราจะเป็นศูนย์นะบวกตรงนี้นะครับก็ศูนย์บวกสองคงที่นะได้เป็นสองนะครับสองบวกสองคงที่ได้เป็นสี่นะครับผมกองงวดที่แล้วเนี่ยเลขที่ออกนะครับก็เลขที่ออกเนี่ยออกเป็นเอ่อ สี่หกนะครับผมนะสี่หก สี่หกนะครับผมสี่หกนะฮะก็เข้าไปนะผมนะเป็นหลักสิบนะครับเป็นเลขสี่เนาะ อ่าโอเคนะครับผมนะเดี๋ยว อ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูงวดนี้กันนะครับ เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งเนาะธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะผมนะ เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งแล้วนะผมก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะฮะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผมนะ อ่า เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ เอ่อก็งวดที่แล้วนะครับผมนะผมขอจดก่อนนะ เนาะคิดไปคิดมาเนี่ยโอ้โหก็ครบหนึ่งปีแล้วนะครับผมนะที่ผมทำสูตรเลขแบบนี้นะครับ นะครับผมโอเคนะ อ่าเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันได้เลยนะเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้านะผมนะเดี๋ยวผมลงให้วันนี้แหละนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะจับสูตรเนี่ยไปชนให้แล้วกันสำหรับสูตรสองตัวนะครับผมนะหลักสิบหลักหน่วยนะเดี๋ยวจับไปชนให้นะครับผมนะก็เป็นสองตัวตรงๆนะไม่ต้องกลับนะครับอ่า โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสูตรนี้ก่อนนะครับเราใช้เป็นเก้านะครับผมทุกท่านนะ เก้าบวกด้วยหนึ่งนะฮะทุกท่าน นะครับเก้าบวกด้วยหนึ่งเนาะ บวกด้วยหกนะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะผมนะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับเอ่อเก้าบวกหนึ่งได้เป็นสิบนะสิบบวกหกนะได้เป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้เป็นสิบเจ็ดนะครับผมนะผลลัพธ์ที่ได้เนาะสิบเจ็ดนะทุกท่านนะเราใช้เลขเจ็ดนะผมนะที่จับมาวางไว้เลยเจ็ดบวกสองคงที่ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดบวกสองก็เจ็ด แปดเป็นเก้านะครับ เก้าบวกสองได้เป็นสิบเอ็ดนะครับผมนะก็เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งเนาะ อ่ะก็เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งนะฮะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะผมนะเดี๋ยวผมจะจับไปชนสูตรให้นะสูตรหลักหน่วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็เป็นสูตรสองตัวตรงนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะท่านใดที่เอ่ออยากได้แนวทางดีๆฟรีๆแบบนี้นะผมนะก็แบ่งปันให้ฟรีๆนะครับผมนะเอาไว้ไปเอ่อคิดคำนวณกันต่อแล้วกันนะผมนะผมก็เอ่อคิดคำนวณมา ได้เลขตามนี้นะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองจับไปพิจารณาดูแล้วกันนะผมนะอันนี้ก็เป็นแนวทางฟรีๆเนาะเออนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้านะผมนะขอขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมกันจนจบนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์ไว้ให้กันด้วยนะผมนะถ้าชอบสูตรดีๆแบบนี้นะโอเคยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอ้เดี๋ยวผมพักหายใจก่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม